ดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์หยอดข้าวแล้วค่ะ FC มื้อนี้มาหยอดนะคะ บ่ได้มาหว่าน หยอดเอา สัปเหร่อว่ามักแนวยากๆ เอา ฮูสุดท้ายมันคือบ่ไหลเข้า แม่นบ่ล่ะ ปื้ย แดดจั่งซี้นี่ย้านฝนตกอยู่เด้อ แดดฮ้อนๆ จั่งซี้ พู้น เทิงพู้นหว่านเบิดแล้ว ยังแต่ทางล่าง พู้น เมื่อวานสปอรถติดอยู่พู้น บัดยามไถบ่ติด บัดมาปั่นติดเสย งึดคือกัน จัก อันนี้ก็ฮองพื้นไปแล้วนะคะ เอาปุ๋ยขี้ไก่ฮองพื้นไปแล้วตั้งแต่เช้า เราก็มาหยอดนำก้น สปอว่าปีนี้สิเอาไร่ละ 3 ตันเพิ่นว่า เทสเอาแล้ว แดดหุบแล้วลมเย็นแฮง มื้อนี้เราก็มานั่งให้กำลังใจนะคะ บ่ได้เฮ็ดซอยดอก ฮ้อน นั่งอยู่ซื่อก็เมื่อยแล้วนี่ เอ้า เป็นบ้าแล้ว โอ้โห มีแบบนี้นำเหรอ หยอด <laughs> หยอดกับส่วนหยอด <laughs> เอาแบบนี้ก็ได้ติ ก็ถ้าอันฝั่งทางพุ้นมันคือบ่ออก
ฮะ
ทางพุ้นมันคือบ่ออก
พูดยังไงมันบอก
ก็บ่เห็นข้าวมันไหลเลย
แต่มันไหลลงท่อเธอสิเห็นอยู่
ไหลลงท่อใด
มันสิไหลลง
ก็เอาอันแบบสามอันนี้มันคือยังเห็นเป็นเม็ดไหลลงมา เออ อันที่สี่อันสุดท้ายพุ้นแหม คือบ่เห็นมันออก เขาให้มันไหลลงท่อเพิ่นว่า แล้วไอ้ที่มันรั่ว แล้วที่มันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดลงมา เอาแบบใดวะ แบบนี้ก็ได้เหรอ บ่ฮู้คือกันเนาะ บ้านเฮาก็บ่มีเล่นเนาะจั่งซี้ บ้านเฮาก็มีแต่คนเอาเครื่องพ่นหว่าน เอ้ย ไงดีขนาดเลย แต่ว่าเอารถหยอดนี่มันก็ดีคือกัน รถหยอดกับอันเครื่องติดรถหว่านข้าวนั่นแหม มันก็เมื่อยแค่เทื่อเดียวอะนะ มันบ่ต้องมาเมื่อยย่างหว่านแล้วก็จั่งเอามาปั่นกลบ อันนี้เราก็หว่านไปนำ ปั่นไปนำเลย อันนี้เราก็หยอดไปนำ มันก็กลบไปนำ เราบ่ต้องมาเสียแฮงสองเทื่อ คือจั่งแม่นแต่กี้เขาก็จ้างคนหว่านเนาะ จ้างคนย่างหว่าน มันก็เสียเวลา ใส่สิคนย่างหว่านกว่าสิแล้ว ใส่สิต้องมาปั่นอีก พี้นาทางข้างกันเขาบ่ทันได้หว่านซ้ำ ไถฮุดไว้ซื่อๆ ย้านแต่มันฝน ฝนบ่ตกมา 3 มื้อแล้ว 3-4 มื้อแล้ว มีแต่ตกรินๆ ช่วงเช้า กับเมื่อวานรถติดก็ตกรินๆ อยู่ แต่ว่าตกบ่แฮง คือสิแล้งอะล่ะเบิ่งทรงนี่ แป๊บเดียวเอง บ่จักรอบสิแล้วอีกแล้วไฮ่หนึ่ง นานี่ก็ 28 ไร่บ่ แม่น นานี่ 28 ไร่ ก็เหลืออีกสองหม่องนะคะ อีกหม่องหนึ่ง 9 อีกหม่องหนึ่ง 5 ไร่ ก็แล้ว นาสัปเหร่อ พู้นหลังป่ายางเขาพู้นหม่องหนึ่ง แล้วก็เข้าไปในซอยทางในอีกหม่องหนึ่ง เฮ็ดนาหลายคักปีนี้ จักสิเอาเงินไสดอกมาซื้อปุ๋ยใส่ข้าวนี่ ตกคันแท มันแม่นบ่ล่ะ ออกเอิบน่ะ ออกนำท่อ
ฮะ
มันแม่นบ่ล่ะ ออกนำท่อ
อิหยังก่อนนะ
มันแม่นบ่ ออกนำท่อนั่น มันคือออกทางข้างอยู่
อันนั้นเขาเจาะเพิ่ม
อ๋อ นี่ตรงนี้ยังไม่มีข้าวเลย
เออ เดี๋ยวมันก็โดนหมดแหละเวลานั้น ตัดไป
หยอดกะส่วนหยอด หว่านกะส่วนหว่าน งึดบ่ ว่ามันสิตำข่อย งงมากนะ งงกับเครื่องหยอดข้าวตาดมมาก กะคลิปนั้นที่ว่าเอารถอีแต๊กๆ ไปหว่าน กะมีคนถามว่าทำไมไม่ไปยืมของ ส.อุดมมาหว่าน อันนั้นมันกะนาน้อยเนาะ มันกะมี 6 ไร่ 1 ไฮ่มันกะน้อยๆ 6 ไร่ สป. มันปั่นคันแทปีนี้ 6 ไฮ่พอดีเลย เฮาก็เลยเอารถอีแต๊กๆ ดีกว่า เพิ่นอยากลองของอะนะ สรุปหว่านได้ หยอดได้ 4 ไฮ่ เมื่อยแฮงเพิ่นว่า ขาย่างบ่ไป ก็เลยได้หว่านเอา เอาเครื่องพ่นเอา 2 ไฮ่ แล้วก็เอาโรตารี่ปั่นกลบ คักบ่ แต่ว่า สป. นี่เฮ็ดนาหลายกะแม่นอยู่ เพราะว่าเฮามีรถไถเอง รถเกี่ยวเอง คือจั่งนานี่นี่ เฮาไถสี่รอบแล้ว ไถสาม แล้วก็ปั่นมื้อวานนี้อีกรอบหนึ่ง ให้ดินมันแห้ง ถ้าสมมุติว่าจ้างเขานี่ก็คือสิเบิดหลายแล้วล่ะ จ้างเขาก็ไถก็ 250 บ่ต่อไร่ แล้วก็ปั่น ปั่นนี่ 280 แม่นบ่ ก็เบิดหลายอะ สี่รอบนี่ ไสสิค่าเกี่ยวข้าวอีก เบิดค่อยน้อย สำหรับคนที่บ่มีรถเป็นของเจ้าของอะเนาะ บ่มีรถไถ บ่มีรถเกี่ยวจั่งซี้ ตายเลย ปีปีหนึ่งขายข้าว ได้มาก็จ่ายแต่ค่าจ้างเขา อันนี้ไคอยู่ เฮายังมีรถไถ มีรถเกี่ยวเอง ได้เฮ็ดเอาเอง สิบ่ได้เฮ็ดเองก็มีแต่ฉีดยาฆ่าหญ้า เพราะว่าฉีดเองบ่ได้ สป. แพ้ยาฆ่าหญ้า ก็สิได้จ้างเขาแต่ฉีดยาฆ่าหญ้า หว่านปุ๋ยก็หว่านเอาเองนะคะปีนี้ เพราะว่าเฮามีเครื่องหว่านปุ๋ยแล้ว เฮาซื้อมาแล้ว เฮาก็สิได้หว่านเอาเอง บ่มีหยังหลายค่ะ คลิปนี้ก็มาหว่านข้าวให้เบิ่ง มาหยอดข้าว แม่นมาหว่านข้าว ได้หยอดแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่เบิ่งฝนฟ้าอากาศมาดนแฮง มันตั๋วแหม ว่าสิแล้ง สิแล้ง ตกซุมื้อเลย จักแล้งแนวใดบุ ไปละค่ะ บ๊ายบาย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ